สวัสดีแฟนคลับเป็นช่องครับพี่น้อง เอฟ ซี ทุกท่านครับ สวัสดีมากครับพี่น้องครับนำพาแฟนคลับเป็นช่องมาตามตัวเลขแนวทางของเจนางครับพี่น้อง เอฟ ซี เด้อ รูปแบบแนวทางเจนางรอบที่ผ่านมาครับพี่น้อง เอฟ ซี เพิ่นฝันเห็นรถคันดำ เพิ่นฝันเกี่ยวกับรถคันดำทะเบียนคันดำสามศูนย์หกหนึ่งครับพี่น้อง เอฟ ซี ครับ ไปเขาที่สามเขาที่สามหกเขา หกสามสามหกพี่น้อง เอฟ ซี นี่คือชุดงวดที่ผ่านมา ของเจนางครับพี่น้อง เอฟ ซี เข้าที่สามหกหกสาม รูปแบบแนวทางทะเบียนรถฟันฟันเกี่ยวก็ทะเบียนรถนะพี่น้อง ฟันเกี่ยวก็ทะเบียนรถทะเบียนรถขั้นดับนะ สามศูนย์หกหนึ่ง ไปเต็มมันนะพี่น้อง เอฟ ซี ก็ตัดออกก็จะได้ สามศูนย์หกหนึ่งสามหก สามหนึ่งสินะพี่น้อง เอฟ ซี อันนี้ก็ตัดออกมาแล้วก็รอบที่ผ่านมา ของเพิ่นกับเขาที่สามหกหกสาม มื้อนี้ก็เป็น สอบถามเพิ่นนำว่าเพิ่นฝันเกี่ยเพิ่นฝันไป มื้อนี้ก็วันที่แปดที่เก้าแล้วได้พี่น้อง เอฟ ซี ก็ใกล้มือใกล้เว้นย่อเข้ามาย่อเข้ามาแล้ว ข้าวเดียวเดือนหนึ่งเดือนหนึ่งพี่น้อง เอฟ ซี บ่โดน เดือนหนึ่งเดือนหนึ่งข้าวเดียวตอนนั้นได้พี่น้อง เอฟ ซี หาพ่อเพชรนะพี่น้องพ่อเพชร ไปหาพ่อเพชรนั่นพี่น้อง มากินข้าวเสานะเป็นนั่ง ผลไก่กับกำลังย่างเหลืองอ้อยห้อยอยู่พี่น้อง เอฟ ซี ไก่กับกำลังย่างเหลืองอ้อยห้อยอยู่ เออ เป็นจะแสบอยู่เลยนะพี่น้องไก่ย่างไก่ย่างครับพี่น้อง คุณ กินกับตำหูมันต่อไปนะ โทษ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  หลายคนหลายคนไม่เคยไม่มาแวะเวียนพี่น้อง เอฟ ซี มาจากไหนละเอียดอยู่นี่พี่น้อง เอฟ ซี มันยังซ่อง นางบัวสมเสานี่แหละครับพี่น้อง เอฟ ซี เดินทางมาถามมาจากอำเภอเพ็ญ ก็จะเห็นป้ายพี่น้อง เอฟ ซี พ่อเพชรไก่ย่างอยู่ฝั่งทางนี้นะพี่น้อง นี่ ก็จะเห็นป้ายนั่นนี่แหละ มีต้นสำสาอยู่สายมือครับพี่น้อง เอฟ ซี ถามมาจากอุดรเสียออกไปอำเภอเพ็ญฮอดสี่แหกฮอดแยกกันสมเสากันอยู่ขวามือ มาอุดหนุนกันหน่อยพี่น้อง เอฟ ซี กับข้าว แซ่บ ไก่ย่างแซ่บครับพี่น้อง เอฟ ซี เนาะ ไปบอกไปจากับเจนั่งครับพี่น้อง เอฟ ซี ฝันฝันไปงวดนี้ครับพี่น้อง เอฟ ซี ครับ สวัสดีเจนั่งพี่น้องสวัสดีเจนั่งสวัสดีพ่อเพชรครับพี่น้อง เอฟ ซีกำลังหมักไก่เลย
จ้า กำลังหมักไก่อยู่
หมักไก่ไส้ไก่พี่น้อง เอฟ ซี
หมักไก่ตีนไก่
โอ้มีแต่เสร็จแน่แซ่บๆพี่น้อง เอฟ ซี อุด ผู้ใดหิวข้าวเที่ยงไม่ไปกินนี่ก็นั่งเนาะ
แม่น
อืม
เป็นจั่งใดน้อ
เข้าเรียเนาะ
<laughs> เพิ่นถามมาก๋วยเตี๋ยวบ่มีดอก บ่มีเลขให้ดอกมีแต่เต่าให้น่ะ
ฮะ
เอาที่งวดก่อนนี่น่ะ
โอ้
เลขบ่มีดอก
เออ
กลับทองมันขึ้นมาเบิ่งเอาว่าน่ะ
เออเออ
โอ้ยให้ปริศนาเนาะ ให้ปริศนากันเนาะ
เออว่ามาหาไปปริศนาเนาะ
ไปก็ได้ เออ มันมีดอกเลขกลับทองเต่าขึ้นมาเบิ่งเอาวัน
แล้วก็ไปฝันเกี่ยวกับรถด้วยเนาะ
แม่นฝันเกี่ยวกับรถว่าลูกมาเอารถกลับขึ้นไปอีก
โอ้
โอ้ยใครสิไปฮู้ว่ามันสิบ่กลับอยู่หั่นเนาะ
สามศูนย์หกหนึ่งทะเบียนเต็มเนาะ
อืม อืม
อ๋อ
วันนี้ก็
วันนี้ว่าได้เลยเจ๊
วันนี้บ่
ครับ
วันนี้ก็บ่หนีรถคือเก่า
วันนี้รถที่เรา
แม่น
เป็นไหนคือวางสันเจ
วางสันบัดเตีย
อืม
ขึ้นนั่นปานว่าป้ายทะเบียนรถคันแจงว่ามันรถออกรถทั้งหน้าไปเบิ่งเอา ทั้งหน้าตกรถหาย
ไป ไปทะเบียนขั้นเกียงว่ะ
อืมจอดอยู่หั่น
อืมอืม
ป้ายมันหลุดหาย
ในฝันน่ะ
อ้า เออ
อ๋อ
ป้ายข้างหน้าเหรอป้ายข้างหน้าได้รถรถเสีย มันสิบ่ สามเจ็ดจุบ่ทางหน้ารถลงเนาะ
ไปไปข้างหน้ารถเสีย
แม่นป้ายหน้า
อ๋อ
ป้ายข้างหน้าเสีย
อืม
ศูนย์บัดนี้ว่าเจ้าของไปเฮ็ดเสียใส่ แค่ศูนย์
อ๋อ
บัดนี้ไปว่าอ๋อดอกวัน มาดิเดินลงไปอีก
อืม
ฝันว่ารถคันดำถอยหลังบาด
ไอ้ยา
<laughs> คันคันดำขับไปใช้ผู้ถอยไหลหาถอยไปเรื่อยๆถอยแบบจังใดบ่
ครับบ่เดินหน้าครับถอยหลัง
แม่นขับถอยหลังเบรกเหยียบเบรกก็บ่อยู่
อืม ไอ้ยา
ก็คิดว่า หกศูนย์สามเจ็ดนี่ล่ะ
หกศูนย์สามเจ็ด
อืม
อ๋อ
คิดว่าจั่งซั้นล่ะ
อ๋อ
มีสองตัวเท่านั้นล่ะ
เออ
ศูนย์หกหกศูนย์เนี่ยสามเจ็ดเจ็ดสามเท่านั้นล่ะ
อ๋อ
มีสองหางเท่านั้นงวดนี้ที่มั่นใจ
ไอ้ยา
บ่ซื้อหลายตัวดอกซื้อส่ำนั้นล่ะ
เออ
เนาะ
มาซื้อหลายโจทย์สักที
นี่ส่ำนั้นล่ะฝากให้ส่ำนั้นล่ะ
อ่ะไปเป็นตัวเลขแนวทางครับพี่น้อง เอฟ ซีจะพาไปบนทะเบียนรถแค่นั้นพี่น้อง
เออ
เอฟ ซี สามศูนย์ กับ เจ็ดสามบ่ หกศูนย์หกศูนย์เจ็ดสามพี่น้อง ไปเบิ่งทะเบียนเพิ่นฝันเกี่ยวรถคันนี้พี่น้อง เพิ่นฝันเกี่ยวรถอัน คันแกงว่านี่ ป้ายมันเสียว่าซั่นระหว่างรถศูนย์ว่าซั่นพี่น้อง เอฟ ซี ป้ายทะเบียนมันเสีย ทะเบียนรถคันนี้ทะเบียนหยังพี่น้อง เอฟ ซี จะสิพาไปเบิ่ง ฝันแม่นแม่นเด้อพี่น้องคนฝันแม่นคนฝันแม่นงวดว่าหันจะฝันเกี่ยวรถคันดำก็ออกคันดำ วันนี้มาฝันเกี่ยวรถคันนี้พี่น้อง เอฟ ซี คันแกงว่าเพิ่นนี่ล่ะ เพิ่นฝันว่า ป้ายทะเบียนทั้งหน้ามันหลุดออกสั่น ไอ้หยังอันนี้ป้ายเต็มมันพี่น้อง ป้ายทะเบียนเต็มคือสามเจ็ดห้าแปดเด้อ นี่พี่น้อง เอฟ ซี ป้ายทะเบียนเต็มสามเจ็ดห้าแปด ทั้งหน้ามันหลุด สั่นแล้ววะ สมมติเหลือห้าแปดป่ะพี่น้อง แล้วก็หกศูนย์ จะเป็นสามเจ็ดห้าแปดหกศูนย์ครับพี่น้อง เอฟ ซี เพิ่มมาตัวหนึ่งก็คือห้าแปดเนาะ เพราะว่าป้ายหนามหลุดออกได้พี่น้อง เอฟ ซี มันจะเหลือแต่ตัวหลังหรือจากพี่น้อง เอฟ ซี เนาะ บนแน่บนอนได้รูปแบบแนวทางของเจนั่งนี่ ถ้าฝันได้เกี่ยวรถนี่ได้เฮ่รถได้พี่น้องคือแอดรอบเบารอบก้อนนี่เห็นบ่ ถ้าเพิ่นฝันเกี่ยวรถขั้นดำย่ำไหนเป็นได้เฮ่ย่ำนั่นรถ ทะเบียนสามเจ็ดห้าแปดครับคันนี้ครับพี่น้อง เอฟ ซี เดี๋ยวแอดจะไปไปเบิกตัวเลขแนวทางบัดหาโชคหาหมานใส่ สงกรานต์ตัว พี่น้อง เอฟ ซี เนาะ ใส่ปีใหม่สงกรานต์ รูปแบบแนวทางหกศูนย์ เจ็ดสามห้าแปดสามคู่ขอหล่อพี่น้อง เอฟ ซี อ่ะไปเบิ่ง รูปแบบแนวทางครับพี่น้อง เอฟ ซี ของเจนางวันนี้ ฝากไว้เป็นแนวทางหาโชคหาหมานสนอกระบาดพี่น้อง เอฟ ซี เด้อ รูปแบบแนวทางก็จะเป็นหกศูนย์สามเจ็ด ทะเบียนรถคันนั้นสามเจ็ดห้าแปดเอาห้าแปดไปนำแนวพี่น้อง เอฟ ซี หาโชคหาหมานจังเด้ ก็ อย่าลืมฝากกดไลค์ฝากกดแชร์เป็นกำลังใจให้ทางทีมงานครับพี่น้อง เอฟ ซี รูปแบบแนวทางของเจนางฝันเกี่ยวรถจำได้ไหมในเฮียยำนั่นได้พี่น้อง เอฟ ซี บว่าสิขั้นดำบว่าสิขั้นได้กะยาขอให้ได้ฝันเกี่ยว งวดวิสิผ่านมากับฝันเกี่ยวขั้นดำก็ออกหกสาม วันนี้มาฝันเกี่ยวขั้นนี้แล้วก็ ขั้นดำสองขั้นพร้อมกันเลยพี่น้องทะเบียนขั้นหนึ่งสามศูนย์หกหนึ่งทะเบียนขั้นหนึ่งสามเจ็ดห้าแปด ก็แต่ตัดลงมาก็จะเป็นหกศูนย์สามเจ็ดเท่านั้นแหละแล้วว่าก็เพิ่มห้าแปดมาตัวหนึ่งอันนี้นะพี่น้อง เอฟ ซี ช่วงหมาลำรวยครับคำว่าเศรษฐีจะเป็นของของ เอฟ ซี สุขุมสุขคนครับ แอดเอ็นขออนุญาตลาลงสวัสดีครับ